อิงอิงลั่นเคยทำงานเลี้ยงเศรษฐีถังแตก ชาวเน็ตถามใครก่อนได้คำตอบ สวยแซ่บขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับอิงอิงอิงณภัสร์โดยที่ผ่านมาเธอเจอดราม่าหนักแทบไม่ได้พัก จนข่าวคราวจบลงไปแล้ว ต่างฝ่ายต่างเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แต่ล่าสุดเกิดประเด็นใหม่พาฮือฮาอีกครั้ง เมื่อติ๊กต็อกของสาวอิงอิง มีคอมเมนต์ชาวเน็ตในเรื่องของเศรษฐีถังแตก โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปติ๊กต็อกของเธอว่า ดูดีแบบนะคะ จากใจคนเลี้ยงงูสิง ต่อมาอิงอิงคอมเมนต์ต่อว่า เสียดายเถียงเมนต์นี้ไม่ได้ ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต ที่ต้องทำงานเลี้ยงเศรษฐีถังแตก เด็กต้องให้เงินใช้ แปลกดี ทำเอาชาวเน็ตเกิดความสงสัยถามว่าหมายถึงใคร ทางด้านสาวอิงอิงก็คอมเมนต์ตอบว่า ทำทานมั้ง แบบสังสรรค์กับฝูงชะ เงินในบัตรเครดิตลดตลอด นี่ยังติดหนี้อดีตพนักงานอีกคน ไม่ไหวไม่ไหว บอกเลยว่างานนี้ทำเอาสายเผือกสงสัยกันยกใหญ่ ว่าเอ๊ะ เธอหมายถึงใครกันแน่ คงต้องรอติดตามต่อไปว่า เธอจะมีบอกใบ้อะไรหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ